Bones and All นะครับ Bones and All เนี่ยเป็นผลงานการกำกับของคุณลูก้า ผมไม่แน่ใจทุกคนจำคุณลูก้าได้ไหม คนที่ทำเอ่อ Call Me by Your Name แล้วก็ Suspiria นะครับ Call Me by Your Name น่าจะหาดูใน Netflix แล้วก็ Suspiria เนี่ยหาดูได้ใน Amazon Prime นะครับและ Bones and All เนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันมี มันมีส่วนผสมของของทั้งสองเรื่องที่เขาหยิบยกมาผสมรวมร่างกันเว้ย เพราะว่า Bones and All เนี่ยมันเป็นส่วนผสมระหว่างหนังรักสักหนึ่งเรื่องของคนสองคนที่แบบมาเจอกันแล้วก็มีความเป็น horror อยู่ด้วย ถามว่ามันมีความ horror อยู่ในเรื่องนี้ยังไง Bones and All เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่กินเนื้อคนครับ เป็น cannibalism เพียงแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขา ไม่ได้เล่า cannibalism ในฐานะของอาการทางจิต เขาไม่ได้ cannibalism ในฐานะของแบบ เอ้ย ฉันอยากกินคนเพราะฉันอยากกิน ฉันต้องการจะกิน หรือแบบเป็นแค่วันอะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ need เหมือนกับคนพวกนี้มีความประหลาดทางร่างกายกรรมพันธุ์บางอย่างที่ต้องกินคน แล้วเหมือนกับว่าเขาก็จะพยายามปฏิเสธตัวเอง พยายามจะวิ่งหนีจากตัวเองทุกอย่าง จนกระทั่งได้แบบว่าได้มีโอกาสเจอคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วมันก็พอเจอกันเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นหนังรัก ที่ work ในระดับที่เรารู้สึกว่ามัน มันมหัศจรรย์ คือเราพูดใน Sick of Myself ไปแล้วเนาะว่าหนังเรื่องนั้นคือตัวละครที่เราแบบเรารังเกียจเราไม่เข้าใจเราอึดอัดทุกครั้งที่มันปรากฏอยู่บนจอกับพฤติกรรมวิธีการวิธีคิดของมันนะแต่ Bones and All เป็นด้านตรงข้ามของ Sick of Myself เลยครับ ในขณะที่เรารู้ว่าทุกๆสิ่งที่ตัวละครทำอะ แม่งผิดเว้ยแม่งเลวทราม การฆ่าคนการกินคนนู่นนั่นนี่มันเป็นสิ่งที่ผิด สิ่งที่ตัวละครทำมันผิด แต่ว่าด้วยการที่ว่าคนสร้างอ่ะเขาเลือกที่จะถ่ายทอดตัวละครออกมาให้เราสามารถที่จะเข้าใจได้ เห็นใจได้ แล้วก็มองเห็นโลกในมุมมองของเขาอ่ะ ซึ่งพอทำแบบนั้นปุ๊บอ่ะ ผมแปลกใจตั้งแต่เวลาดูอยู่แล้วว่า เฮ้ย เราเข้าใจเขาเราเห็นใจเขา ทั้งๆที่ในสมองเรารู้ว่าการกินคนการแดกคนอ่ะแม่งผิดนะเว้ย แล้วมันแสดงให้เห็นในเรื่องก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการทำสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งผิด ตัวละครไม่ได้ ไม่ได้ celebrate ในการแบบการฆ่าหรือการกินเลย แต่ในขณะเดียวกันแล้ว เราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งผิด แต่ว่าเขาก็เลือกจะนำเสนอออกมาให้มันอ่อนโยนให้มันเข้าใจได้ว่า เอ้ยทำไมเขาถึงได้ เขาถึงได้ต้องทำแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นหนังที่มีความ movement ที่มันประหลาดประหลาด คือหนังบางรักบางเรื่องมันจะมีช่วงเวลาที่ตัวละครยังไม่รักกัน พอตัวละครรักกันต้องเจออุปสรรคอะไรบางอย่างนู่นนั่นนี่แล้วก็กลับมารักกันตามภาษาหนัง rom-com ใช่ไหม มีรู้จัก มีรัก มีปัญหาแล้วก็กลับมารักกัน หนังเรื่องนี้มันเหมือนตัวละครที่เอามารวมกัน แล้วก็รักรักกันสักพัก นางเอกก็จะพูดว่า โอ้ ฉันหิวนะ แล้วก็ไปฆ่าคนแล้วปุ๊บแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปฆ่าคนคือมันจะมี โมเมนตัมของหนังที่มันแปลกประหลาดโมเมนตัมของหนังที่มันผิดเพี้ยนจากความเป็นหนังรัก และขณะเดียวกันมันก็ผิดเพี้ยนจากความเป็นหนัง horror แต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็มี element ของความเป็นหนัง horror horror ที่ว่าก็คือการกินคนเนี่ยแหละแต่มันเห็นเห็นแบบเห็นเลือดเห็นอะไรกันแบบเต็มตานะทุกคนคือถ้าใครรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะแต่มันก็แบบ จะใช้คำว่ามันไม่สวยงามแต่มันจะเกือบจะเป็นแบบแนวสัตว์ป่าด้วยซ้ำคือมันไม่ได้แบบเป็น torture porn เอามากินแบบแบบให้มันสะใจแต่มันเกือบเกือบจะเป็นสัตว์ป่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น movement อะไรบางอย่างมันก็จะผิดเพี้ยนไปแต่คอหัวใจอะผมว่ามันยังคงเป็นหนังรักที่แบบสวยงามมากๆเรื่องหนึ่งถ้าใครเคย Call Me by Your Name ก็จะเข้าใจความสวยงามของ ความเก่งกาจของลูก้าที่เขาจะเลือกจับบรรยากาศที่ธรรมดาธรรมดาบ้านเมืองที่ธรรมดาแต่เขาสามารถถ่ายทอดออกมาให้มันสวยงามได้ถ่ายทอดตัวละครทั้งสองตัวที่แบบซกมกกระจอกลอกแลกแต่ว่าเขาก็ถ่ายออกมาให้แบบว่าสวยงามการอยู่ทุ่งหญ้าอเมริกากลางที่แบบขับรถไปมาตามทุ่งหญ้าก็สวยงามเพลงประกอบที่เลือกใช้ก็สวยงามดนตรีประกอบเลือกใช้ที่สวยงามแล้วความร้ายกาจจริงๆของหนังเรื่องนี้คือบางทีมันแบบโรแมนติกอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วอย่างที่ผมบอกนายเอกพูดหิวแล้วดนตรีที่เป็น horror มันแทรกตึ้มเข้ามาใส่ดนตรีโรแมนติกแล้วมันผสานกันไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักพักความโรแมนติกหายไปเหลือแต่ดนตรีฝั่ง horror มันแบบมันมีความสวยงามทางภาษาภาพยนตร์ซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยมันผมชอบผมชอบอะผมชอบอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แค่แบบ หนังที่แบบเอ้ยมันเป็น horror หรือเป็นเรื่องแบบที่เป็นเรื่องราวที่มันจับต้องอะไรได้นะเยอะแยะมากมายอาจจะไม่ได้มีอะไรด้วยซ้ำมันจะเกือบเป็นหนัง road trip ไปเรื่อยๆทั้งเรื่องถ้าใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันมีเนื้อหามากมายหรือมีความรักอะไรที่มันซับซ้อนนะมันหนังเรื่องนี้ในในโหมดตรงนี้มันไม่ได้ซับซ้อนแต่มันเป็นเชิงของการไปพาเราไปอยู่กับตัวละครเรื่อยๆพาเขาไปรู้จักการพาไปเห็นความสัมพันธ์เขาเป็นปีปัญหานู่นนั่นนี่ไม่เจอปัญหามีความสุขอยู่ด้วยกันหนังมันพาเราไปติดตามตัวละครแบบนี้แล้วหนังเองก็ไม่ได้พยายามที่จะ judge ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดหรืออะไรต่างๆมากมาย แต่ผมพูดเลยนะว่าตั้งแต่ผมดูหนังลูก้ามาเนี่ย สามสี่ เรื่องที่ดูมาเนี่ยผมยอมรับว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่คือ Suspiria หรือหรือ Call Me by Your Name หรือ Big Splash หรืออะไรก็ตามแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมสามารถเข้าใจมันได้ในระดับที่แบบในระดับทะลุปลุกโป่งในระดับหนึ่งแต่หนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมี subtext บางอย่างเว้ยมันมี subtext ถึงการกินคือหนังพวกนี้เวลาที่มันเล่าสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะมันไม่ได้หมายถึงแบบนั้นจริงๆนึกออกไหมมันจะมี subtext มันจะมีเรื่องที่อยากจะเล่าจริงๆเช่นสมมติหนังแวมไพร์ แวมไพร์คืออะไรหนังแวมไพร์จริงๆก็คือการที่แบบว่าความพฤติกรรมบางอย่างที่เราไม่เข้าใจมันเอ้ยไม่ใช่เข้าใจเขาเรียกว่าพฤติกรรมบางอย่างที่มันผิดขนบธรรมเนียมแล้วต้องห้ามใจตัวเองไว้อ่าเหมือนกับแบบ ความรักนึกถึง Twilight นะพูดถึง Twilight นะเอ็ดเวิร์ดทำไมถึงแบบไม่ไม่ไม่รักกับเบลล่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดไม่สามารถจะรักได้อะไรนู่นนั่นนี่มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ผิดบางครั้งเราก็จะแบบเอา element ความสยองขวัญตรงนี้เป็นส่วนที่ไปแทน พฤติกรรมต่างๆอย่างเช่นเรื่องความรักต่างสีผิวบ้างพูดถึง แอล จี บี ที คิว บ้างพูดถึงอะไรบางอย่างบ้างผมพูดตรงๆว่าผมดูเรื่องเรื่องนี้จบอ่ะผมไม่เข้าใจ subtext สักเท่าไหร่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยถ้าแบบเขาตั้งใจจะพูดถึงประเด็น แอล จี บี ที คิว หรือความรักต่างสีผิวอ่ะเขาก็จะมักจะจะไม่มี element นั้นอยู่ในอยู่ในเรื่องไม่มี element ความความแตกต่างทางด้านสีผิวหรือ แอล จี บี ที คิว ในเรื่องแต่ในเรื่องนี้มันมีความเป็น L หมายถึงตัวละคร แอล จี บี ที คิว อยู่แล้วมีความรักต่างสีผิวอยู่แล้วมันก็เลยมันก็เลยยากสำหรับผมที่จะเข้าใจว่าเขาจะเขาต้องการที่จะเอา cannibalism หรือการกินเลือดการกินเนื้อคนเนี่ยมันไปมันไปไปแทนอะไรในโลกของความจริงหรือสารที่ต้องการจะสื่อจริงๆอ่ะในหนังเรื่องนี้มันคืออะไรก็คือพูดตามตรงว่าเป็นหนังที่ดูจบแล้วอ่ะ ไม่สามารถจะย่อยมันได้ด้วยตัวเอง คิดว่าถ้าไปอ่านบทสัมภาษณ์อะไรเนี่ยคงคงได้คำตอบมามากกว่านี้แต่ว่าณเวลาที่จะมารีวิวให้ทุกคนฟังอ่ะผมเลือกที่จะไม่ไปอ่านหรือหาข้อมูลมากกว่านี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราไปทำอย่างนั้นอ่ะเราเราไม่ได้รีวิวหนังแหละ นึกออกไหมเราไม่ได้รีวิวหนังแหละเรา เรา ไปหาบทสัมภาษณ์มาเราไปหาคำตอบที่นอกเหนือจากหนังมาให้ถ้าผมบอกคุณว่าเอ้ยผมไม่เข้าใจผมก็จะบอกคุณว่าไม่เข้าใจแต่ว่าไอ้ความไม่เข้าใจอย่างนั้นอ่ะมันแค่เป็นเป็นคำถามที่ค้างอยู่ในใจแต่ถามว่ามันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อหาของหนังไปเกี่ยวข้องกับความสวยงามทางดนตรีทางภาพหรือสิ่งที่เขาจะเล่าไหมอ่ะไม่ผมรู้สึกว่านี่คือหนังที่โรแมนติก ที่เป็นหนัง road trip โรแมนติกเกี่ยวกับคนสองคนที่มีพฤติกรรมประหลาดและบังเอิญเจอกันแล้วเล่าออกมาได้อ่อนโยนสวยงามเพลงเพราะโรแมนติกทุกๆอย่างที่คุณคาดหวังอะไรกับกับหนังรักสักหนึ่งเรื่องแม้จะตัดเรื่อง cannibalism ออกไปการแดกคนออกไปนะมันก็ยังเป็นหนังรักที่สวยงามวิธีการเคลื่อนกล้องวิธีการเคลื่อนผ่านกล้องอาจจะมีบางช็อตสยองขวัญบางช็อตเปี่ยมด้วยความรักการตั้งกล้องเห็นตัวละคร hang out อยู่ไกลๆมันมันสวยงามอ่ะมันสวยงามแล้วก็น่ากลัวแล้วก็สวยงามแล้วก็น่ากลัวสลับกันไป <laughs> นี่คือภาพของ Bones and All นะครับซึ่ง แนะนำแนะนำถ้าพอมีเวลาถ้าอยากจะลองอะไรที่มันแบบแปลกประหลาดแต่ว่าแบบไม่ได้ถึงขั้น Sick of Myself นะดูสบายดูน่ารักผ่อนจะให้คำผ่อนคลายก็ไม่ถูกก็เอาว่าชิลๆอยากดูอะไรที่มันแบบอีกรสชาติหนึ่งเป็นหนังรักในอีกรูปแบบหนึ่งในหนังรักในอีกวิธีการถ่ายทอดในอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่า Bones and All ก็อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าใครแบบต้องการความสยองขวัญเพียวๆ Bones and All อาจจะไม่ตอบโจทย์หรือแบบรักเพียวๆก็อาจจะไม่ มารักเพียวๆก็ได้อยู่อะถ้ามอง มองฉากสยองขวัญเป็นแบบว่า element ประกอบมันก็ได้อยู่เออเพราะว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยากลองความสวยงามเพลงดนตรีเพราะเนื้อหาดีมีวิธีการถ่ายทำที่ดีก็แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับ Bones and All นะครับเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังเข้าโรงอยู่ไหมนะหรือเข้าที่ไหนบ้างนะแต่ว่า แนะนำมากๆ หรือถ้าใครดูแล้วก็ลองมารีวิวในช่องแชทก็ได้นะครับ เผื่อที่เพื่อนๆกำลังลังเลอยู่ว่าเออจะดูดีไหมก็จะได้ลองมาดูกันได้นะครับ